สวัสดีค่ะ ชื่อนางอุบลช่วยเงิน บ้านเลขที่ หกสิบเอ็ดทับสี่ หมู่สอง หนองสโหน ตำบลเสม็ดใต้ค่ะ ฉันจะพาไป ดูวิธีทำปุ๋ยหมัก การทำปุ๋ยหมักเศษอาหารเปียกในครัวเรือนที่ผลไม้ที่เรา นี่แหละค่ะที่เราทานเอามาทำปุ๋ยหมัก นี่ค่ะที่ผลไม้มาทำปุ๋ยหมักค่ะ สิบห้าวันนะคะ จะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปค่ะ แล้วก็เติมน้ำ ให้เต็มถัง แล้วก็ฝาปิดไว้นะคะ สิบห้าวันแล้วก็มามาใช้ ใช้แล้วก็ ใส่น้ำไปสิบลิตร ก็ประมาณอันนี้ก็ กระป๋องเล็กหนึ่งใส่ได้ค่ะ ไปรดพืชผลได้เลยค่ะ เอาไปลดแล้วก็พืชผลของเรามันก็สมบูรณ์ดีค่ะ ช่วยช่วยลดไอ้ขยะเปียกในครัวเรือนเราด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารและรายการดีๆของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ